One, two, three, come on!
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ Happy Example นะครับ วันนี้ผมจะพา ห้า ตัวนะครับ ไปทัวร์ PVP นะครับ อ่า ห้าธาตุห้าตัวนะครับ วันนี้ ตัวแรกนะครับธาตุแสงโคเนียมาเตสึนะครับ ตัวที่สองเทพแห่งจันทราสกุโยมิธาตุมืดนะครับ อ่า และตัวที่สามลีน่าธาตุไฟนะครับ เกียร์ก็ประมาณนี้นะครับลีน่า ตัวที่สี่ธาตุไม้นะครับ เป็นยัตเตอร์แมนหนึ่งนะครับ อ่า และตัวสุดท้ายนะครับธาตุน้ำเป็นบอสจระเข้นะครับ วันนี้ผมจะพาห้าตัวไปทัวร์ PVP นะครับ นี่ครับ ทีมแรกครับ แม็กเก้าตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวดูกันนะครับ ว่าห้าตัวผมจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ ขอแค่ไม่มีตัวบินตีหมดนะครับ อ่า จัดเลยครับ วันนี้เล่นให้ดูสักสี่รอบนะครับ วันนี้ มาแล้วครับ ห้าตัวก็นี่คือตัวที่เจ๋งที่สุดของผมแล้วนะครับสำหรับห้าตัวนี้นะครับ ห้าตัวห้าธาตุนะครับ คือตัวหลักๆก็ใช้ห้าตัวนี้นะครับ อีกห้าตัวที่เหลือเป็นตัวเสริมนะครับสำหรับทีมผมนะครับ นี่ครับ เน้นแก้ทางบอทนะครับ บอทแช่เราก็กดไอเทมเลยครับ เมื่อบอทใช้อมตะเอาก็แช่นะครับ อ่า เป็นการแก้ทางนะครับ ถ้าบอทพัดมาครับ นี่ครับ รอจังหวะสักครู่ครับ เราก็พัดกลับเลยทันทีนะครับ แล้วก็ตามด้วยขีปนาวุธครับ เรียบร้อยครับ <laughs> หรือเปล่าครับ เรียบร้อยจริงๆครับ อ่า ห้าตัวครับ เป็นไงครับ ห้าตัวครับ เอาชนะได้ครับ นี่แน่ครับ ตอนนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ อ่า ยังเป็นต้นสัปดาห์อยู่นะครับ ก็บอทยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับ ทีมนี้ก็ไม่เก้าตัวนะครับ โอ้ มีทนายด้วยครับ มีมูลหมอดูด้วยครับ เดี๋ยวลองดูซิว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่า วิ่งออกมาแล้วครับ ยัตเตอร์แมนหนึ่ง นี่เจอ skill ยัตเตอร์แมนหนึ่งครับ ก็ Ranger ตัวใหม่เดือนนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับสำหรับ ไอ ดี หลักของผมนะครับ ก็ยังมี ruby น้อยอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ คือไม่แน่นะครับ รอดูปิดลีกก่อนนะครับ คือถ้าแสงธาตุมืดผมเป็นสายฟรีนะครับ ปั้นแม็กยากอยู่แล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจอยู่ครับว่าจะไม่เปิดนะครับ จะรอโคลัมโบเดือนหน้าเลยนะครับ ตีครับ โอ้โห แม็กเก้าตัวครับ ก็มาดิครับ อ่า ดูครับ Ranger ห้าตัวของผม จะ no item ใส่ครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นครับ ดูครับ นี่ครับ โอ้ยเตอร์แมนหนึ่ง โดนขาป้อมเลยครับ เรียบร้อยครับ นี่ มีเมลิโอดัสกับคิงครับ ตัวใหม่สองตัว เดี๋ยวโดนครับ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนครับ เราไม่มีตัวใหม่ครับ เราตีตัวใหม่อย่างเดียวครับ ช่วงนี้ ดัดกับคิงใช่ไหมโอ้โห มาถึงเช่ผมเลยครับ ใจร้อนเกินนะบอท ตีครับ โอ้โห ดูครับ ลีน่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดครับ กระเด็นอย่างเดียวครับ ดัดก็ดัดเหอะครับ อ่า มาตะเออ มาตะเออ ได้ โอ้โห ครับ Ranger เกือบหมดครับ ศัตรูครับ เอาพัดไปเลยแล้วกัน จะได้จบจบ เรียบร้อยครับ อ่า เป็นไงครับ ดัตคิง เจอห้าตัวของผมเข้าไปครับ ไปไม่เป็นเลยครับ มาดูรอบสุดท้ายครับ เจอคู่แค้นครับ ไถกะครับ อ่า แม็กแปดตัวครับ Ranger แปดตัวครับ มาเจอ Ranger เราห้าตัวครับ อ่า มาดูกันสิว่าไทกะจะอยู่หรือเปล่าครับ ไทกะ คือหลังๆมาไทกะก็เริ่มไม่ถึกแล้วนะครับ แต่ damage ยังหนักอยู่นะครับ คือออกมาใหม่ๆนี่ทั้งถึกทั้งยิงหนักครับไทกะ คือผมเจอนี่หนีอย่างเดียวครับ แต่หลังๆมาก็เริ่มตายง่ายแล้วนะครับไทกะ ยื้อก่อนครับ ยื้อก่อนครับ เห็นท่าไม่ดีพัดก่อนเลยครับ เอาไปกิน เอาโดนพัดสวนครับ โดนพัดสวน ตอนนี้ก็ดูแต่ไทกะนะครับ ถ้าเราฆ่าไทกะได้ศัตรูก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับตอนนี้ แต่จระเข้เราก็ปิวครับ โดนไทกะครับ นี่ครับ ต้องปล่อยลีน่าออกมาเยอะๆครับ โอ้ไทกะกระเด็นเลยครับ โอ้โห เจอลีน่าครับ ดูครับ ดูครับ โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้โห ไทกะเอาไม่อยู่ครับ อ่า เจอห้าตัวครับ ห้าตัวของผมก็เอาชนะได้สี่ตารวดนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็มาเล่นให้ดูกันเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่มีรูบี้เยอะก็เปิดได้นะครับ รอบนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ